ๆให้เพื่อนๆนะครับได้เป็นเจ้าของกันแบบง่ายๆนะครับ และรวมรถเล็กๆให้เพื่อนๆเป็นเจ้าของได้แบบง่ายๆนะครับเพื่อนครับนะฮะก็รวบรวมรถสไตล์ city car eco car ไว้หนึ่ง สอง สาม สี่คันนะฮะนะครับมี Honda Jazz นะครับเพื่อนๆครับ นะครับมี Mitsu Mirage มี Nissan Note แล้วก็ Jazz Hybrid ราคาย่อมเยา รถแบบประหยัดน้ำมันถูกๆดีๆนะครับให้เพื่อนๆได้เป็นเจ้าของกันบ้างนะครับนะครับเอาเริ่มจากคันแรกกันเลยดีกว่านะฮะเพื่อนๆครับ นะฮะ Honda Jazz Hybrid ปีสิบสาม เลขไมล์แสน แปดหมื่นกิโลเลขไมล์แสนแปดหมื่นกิโลนะครับเพื่อนๆครับสีบรอนซ์เงิน ราคา สองแสนหกหมื่น ห้าพัน บาทวันนี้ลดให้เหลือ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทพอ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ สองแสนหกเก้า ไปขายขายสองสองเก้าเพื่อนๆครับนะเอ้า นะรถปีสิบสามประหยัดน้ำมันเหลือเกินนะฮะ ใช้ได้น้ำมันด้วยนะครับไฮบริดด้วยเลยนะครับนะครับ Honda Jazz นะฮะไฮบริดนะครับที่เขาชอบกันเหลือเกินที่เขา นะฮะบอกว่ามันประหยัดเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับ มาอยู่ที่เราแล้วเรียบร้อยแล้วครับกับสีบรอนซ์เงินเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยนะครับ นะเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับใครมาซื้อได้เป็นเจ้าของได้เลยนะครับ ซื้อรถที่นี่นะฮะมีใบรับประกันราคาซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะเราขายรถสวยอย่างเดียวนะครับไม่ไม่หลอกไม่หลอก ขายอย่างแน่นอนนะครับเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เลยนะ Honda Jazz นะครับเพื่อนๆครับ รถสวยน็อตเน็ตเดิมหมดนะครับ นะมีถอดมาบ้างแต่ไม่มีชนอะไรนะครับรถสิบกว่าปีสิบสองปีนะฮะแต่ว่าได้สภาพดีฮะออกใบรับประกันให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆครับ รถสวยนะฮะนะครับ Honda Jazz Hybrid ป้ายแดงก็ประมาณ แปดแสน วันนี้ สองแสนหกเก้า เราไม่ขายเราลดให้ สี่หมื่น เหลือ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเอง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองเพื่อนๆครับ สวัสดีครับพี่ Open Sky ครับเปิดท้องฟ้านะฮะ สวัสดีทุกคนเลยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับยินดีทุกท่านเลยครับ เมื่อกี้นี้รับจองรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ไปเรียบร้อยแล้วสีเทานะครับเมื่อวานไลฟ์สดไปนะครับ เอฟ ซี จาก ขอนแก่นมาจองเรียบร้อยแล้วนะครับน้อง และคุณแม่บอกว่าติดตามชาวลิตมา ทั้งครอบครัวเลยนะครับติดตามมาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วนะครับก็ชอบที่นี่มากเลยนะครับนะผมเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยที่ผมจะนำเสนอท่าน ออกมาพบปะท่านตลอดไปนะครับนะฮะ นะครับ มาออกพูดคุยกันแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆสนใจเพื่อนๆชอบรถนะครับเพื่อนๆมาซื้อรถเพื่อนๆมาพูดคุยกันก็ดีใจที่สุดเลยนะครับ เป็นการทำงานที่เรียกว่ามีมีมีค่ามากๆเลยนะครับนะฮะมีความสุขมากๆที่ได้ออกมา พูดคุยกับท่านทุกครั้งเลยนะครับนะครับ Honda Jazz คันนี้ปี สิบสาม นะฮะขอบขอบคุณ เอฟ ซี นะครับมาจองรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม สีเทาดำเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจัดไฟแนนซ์แล้วจองไว้หมื่นหนึ่งนะครับคันนี้ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเองเพื่อนๆฮะนะครับใครสนใจเชิญเลยนะครับแล้วผ่อนเดือนเท่าไหร่เดี๋ยวกดให้ดูนะครับ ผ่อนเดือนคันนี้ผ่อนน่าจะผ่อนได้ประมาณสัก นะคันนี้น่าจะผ่อนได้ประมาณสักเอ่อ หกปีนะครับเพื่อนๆฮะ หกปีได้นะฮะ ผ่อนเดือนมานะห้าหกพันบาทนะฮะห้าหกพันบาทนะครับเพื่อนครับนะฮะสบายๆเลยนะครับนะฮะนะครับเอาคันที่สองเลยนะครับคันที่สองเลยนะครับ นะฮะห้าพันกว่าบาทผ่อนเดือนละห้าพันบาทหกปีนะฮะคันนี้สวยมากนะครับนิสสันโนตนะครับ ECO CAR ประหยัดเหลือเกินเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับนะฮะนะเป็นตัว หนึ่งจุดศูนย์ วี นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ วี นะครับนะฮะ นะครับสวยมากนะครับ ฮะแล้วก็น่าใช้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ สวยมากๆเลยครับนิสสันโนตได้ใหญ่ได้กว้างได้ประหยัดได้สีชมพูด้วย ครับป้ายแดงคันนี้ก็ประมาณ ห้าแสน ปลายๆเลยวันนี้เหลือเพียงแค่ สองแปดแปดไม่ขายขาย สองแสน สี่หมื่นแปดพัน บาท คันนี้ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทรับประกันให้คุณให้คุณหนึ่งปี สามหมื่น กิโลเลยรับประกันหนึ่งปี สามหมื่น กิโลนะครับเหลือ สองแสน สี่หมื่นแปดพัน บาทพอเอาไปใช้กันนะครับเพื่อนๆครับนะฮะไปตั้งไว้สองแปดแปดลดให้ สี่หมื่น นะฮะ นะใหม่มากๆเลยเพื่อนๆฮะสวยงามสวยงามสวยงาม นะรถสภาพดีสภาพดีสภาพดี รถนะไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีชนนะครับ นะฮะน็อตเดิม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 นะครับ ที่นี่มีเล่มจริงเอกสารจริงทุกคันเลยนะครับกว้างใหญ่ไพศาลนะฮะด้านหลังนั่งสบายเหลือเกินนะฮะกับเจ้า ECO CAR คันนี้นะครับเพื่อนๆ ECO CAR คันนี้นะครับ ผ่อนเดือนประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะฮะ เจ็ดปีนะฮะผ่อน สี่พัน กว่าบาทเจ็ดปีนะครับเพื่อนๆครับ สี่พัน สี่พัน นิดๆนะฮะ สี่พัน ต้นๆเจ็ดปีนะครับ เกียร์ออโต้ประหยัดน้ำมันมากประหยัดน้ำมันยี่สิบโลลิตรเลยกับ รถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเป็น นิสสันโนตนะฮะนะครับเกียร์ออโต้ประหยัดเหลือเกินได้จอ Android ด้วยนะครับได้ออปชั่นพิเศษมาติดจอ Android มาให้นะครับเพื่อนๆครับจอเบอร์เริ่มเลย
เก้าหมื่นโล
เหมาะสำหรับคนที่นะฮะ อยากได้รถประหยัดน้ำมันอยากได้รถที่เอาไปใช้แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ นะนะครับกว้างนะครับใหญ่นั่งได้จริง
พี่โย บอกว่ารถสวยครับ
ขอบคุณมากครับพี่โยครับขอบคุณพี่โยมากๆครับพี่โยสวัสดีครับนะฮะ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกันนะฮะขอบคุณที่ไว้ใจนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะฮะนะครับ ใครไม่ชอบรถ นิสสันโนตมาเอารถคันนี้ไปนะครับเออสีชมพูนิสสันโนตเลขไมล์เก้าหมื่นกิโลนะฮะเลขไมล์เก้าหมื่นกิโล เก้าหมื่นกิโลนะครับเก้าหมื่นกิโลแท้ๆที่นี่รับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับเพื่อนๆเราขายเลขไมล์แท้หมด รับประกันเลขไมล์แท้ไม่มีการย้อมแมวนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะถ้าไม่ชอบคันนี้แล้วมาเอาคันนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ เรามีอีกรุ่นหนึ่งนะ มิตซูบิชิ มิราจตัวท็อปเลยนะครับ รถปีสิบแปด รถปีสิบแปดนะฮะ สวยหล่อเท่นะครับรถปีสิบแปดนะครับสวยหล่อเท่ ราคา สองแสนแปดหมื่นแปดพัน เราไม่ขายวันนี้เราลดราคาสุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะฮะเหลือเพียงแค่นะครับเพื่อนครับ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเอาไปใช้กันเพื่อนๆฮะสองสี่แปดเพื่อนๆฮะ สองสี่แปดนะครับเลขไมล์หกหมื่นกิโลเอง สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเกียร์ออโต้ตัวท็อปเลยนะ ผ่อนเดือนนึงก็ประมาณนี้ฮะเพื่อนๆฮะ สี่พัน กว่าบาทนะฮะเจ็ดปีนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะฮะ สี่พัน กว่าบาทเจ็ดปีนะครับสวยกิ๊บเลยอ่ะถ่ายภายในเลยฮะ สวยสวยกิ๊บเลยเพื่อนๆฮะ ภายในได้เบาะหนังสะอาดสะอ้านมากดูดีมากครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันประหยัดน้ำมันยี่สิบโลลิตรเช่นกันนะฮะ เหมาะสำหรับแม่บ้านพ่อบ้านลูก หรือคุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ลูกๆไปใช้งานเพิ่งเด็กเพิ่งเรียนจบนะครับเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆครับที่อยากได้รถเล็กๆไว้ใช้นะฮะนะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเพื่อนๆครับ ประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็ขับขี่ง่ายนะครับคล่องตัวนะฮะ ไปไหนมาไหนสะดวกนะครับ ซื้อรถกับเราแล้วเรามีการรับประกันคุณภาพให้ว่า ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองไมล์ย้อมแมว ไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้โอนได้ส่งทราบจดทะเบียนนะครับนะครับเรารับประกันราคาซื้อคืนเลยเราออกใบรับประกันราคาซื้อคืนให้คุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังสโลแกนที่ว่านะครับเพื่อนๆฮะ ท่านดูรถไม่เป็นท่านสามารถซื้อรถกับผมได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันและเราเป็นมืออาชีพทางด้านรถยนต์มือสองที่แท้จริงให้เพื่อนปลอดภัยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกับ นะรถสวยๆไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะครับเพื่อนๆครับ โอ้โหนะฮะสองแสนสี่แปด สองแสนสี่แปดมาเลือกเอาชอบมิซูเอามิซูไปชอบนิสสันโนตเอานิสสันโนตไปนะครับนะนะผ่อนเดือนละ สี่พัน ต้นๆคันนี้นะครับ กับเจ้า Honda Jazz สุดหล่อเลยรถตัวสุดท้ายเลยนะฮะปียี่สิบสอง นะฮะ ตัวสุดท้ายปียี่สิบสองเลยเพื่อนๆฮะนะครับ เลขไมล์เท่าไหร่นะคันนี้ห้าหมื่นโลเอง นะเป็นรุ่น รุ่น จี เค ตัวฮิตตัวฮิตติดลมบนเลยนะฮะนะครับ หน้าก็หล่อหลังก็หล่อข้างก็หล่อนะฮะแล้วก็นะฮะเป็นที่ชื่นชอบเป็นที่ นิยมชมชอบของคนที่รักรถ Honda Jazz แบบนี้นะครับรถรถ city car ที่ขับดีมากๆนะครับ นะเป็นรถปียี่สิบสองเลยคันนี้นะฮะ ได้รถปียี่สิบสองเลยนะครับนะครับป้ายแดงคันนี้เป็นรุ่น V Plus ป้ายแดงคันนี้ประมาณ เจ็ดแสน กว่าๆวันนี้ นะฮะเราตั้งเหลือเพียงแค่นะครับหก สี่ หก เก้าไม่ขายขาย สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทพอ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี หกหมื่น กิโลนะครับสองปี หกหมื่น กิโลเลยนะครับเพื่อนๆครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี หกหมื่น กิโลสี่ห้าห้านะครับเพื่อนๆครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน เครื่องเกียร์สองปี หกหมื่น กิโลเพื่อนๆฮะ สวยมากนะฮะเลขไมล์น้อยมากนะฮะเลขไมล์แท้ด้วยนะฮะ ห้าหมื่นกิโล ห้าหมื่นกิโลนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเอง สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเพื่อนๆครับผ่อนเดือนประมาณ เจ็ดพัน บาทนะฮะ ตลอดอายุสัญญานะครับเพื่อนๆฮะ ตลอดอายุสัญญาเลยนะครับเพื่อนๆครับ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญา นะคุ้มค่าเบาราคาใหม่สุดๆไปเลยนะครับ นะฮะใหม่สุดๆไปเลยครับกับ Honda Jazz นะฮะที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะวันนี้นะฮะสี่คันสี่แบบสี่สไตล์นะเดี๋ยวแถมให้อีกคันหนึ่งเพื่อนๆฮะ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน ปียี่สิบสองเลยนะฮะรับประกันให้สองปีสองหมื่นสองปีหกหมื่นกิโลเพื่อนๆครับ เพื่อนๆผมแถมคันนี้ให้ ผมแถมสองคันนี้ให้เพื่อนๆนะนะครับ คันนี้เก็บงานเสร็จแล้วทุกอย่าง perfect แล้วนะครับนะฮะเพื่อนๆครับ บอกให้เลยว่ารถสวยมากเลยเว้ยด้วยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับน่าใช้มากนะครับ ผมเอารถราคานะฮะเมื่อก่อนรถอยู่กับผมมานานแล้วแต่สภาพดีมากขับดีมากนะฮะ นิสสันเทียน่าปีสองพันสิบ นะครับปีสองพันสิบนะครับเป็นรุ่นท็อปเลยนะฮะขายโละทิ้งให้เพื่อนๆเคยตั้งไว้ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทวันนี้ผมลดสุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะฮะเพื่อนๆฮะ สุดพิเศษเลยนะฮะนะครับ เหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทพอเอาไปเลยนะฮะเครื่อง สองจุดห้า หลังคาสลูปนะฮะรถสวยมากนะครับ รถสวยมากๆเลยนะครับ เลขไมล์สองแสนกิโลแท้ๆนะครับ เลขไมล์สองแสนกิโลแท้ๆนะครับเพื่อนๆครับ ขับดีมากนะฮะขับดีมากน่าใช้มากๆเลยนะครับ ขับดีมากน่าใช้มากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นรถที่ขับนุ่มขับหนึบเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ วี หก คันนี้เคยติดแก๊สมาแล้วผมเอาออก เอาออกนะครับแต่ตอนนี้เป็นน้ำมันล้วนๆแล้วแต่สภาพภายในสวยกิ๊บเลยเก็บงานมาเรียบร้อย perfect ทุกอย่างภายในสวยมากภายในสภาพสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆครับไม่มีขาดไม่มีหวิ่นภายในสีครีมสวยและขับดีมาก เปลี่ยนคอยให้หมดหมดแล้วห้าสี่ห้าตัวเปลี่ยน เออเปลี่ยนหัวเทียนให้หมดแล้วนะครับและเปลี่ยนถังน้ำมันเครื่องให้แล้วพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับท่านนะฮะในราคาแสนเก้าเก้าใครมีงบประมาณแสนเก้าหมื่นกว่าบาทมาออกรถคันนี้ไปใช้เลยนะครับเพื่อนๆครับ ใช่ไหมเราเราตั้งราคาครั้งที่แล้วไว้เท่าไหร่นะแสนเก้าเก้าเอาเอาไปแสนเก้าเก้าเพื่อนๆฮะ รถคันนี้เรียบร้อย perfect หมดแล้วนะฮะเก็บงานสวย perfect ทุกอย่างมาถึงขับไปขี่ได้เลยนะฮะพร้อมสมบูรณ์แบบจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ เคยตั้งไว้สามแสนกว่ารถติดมือนานๆแล้วผมขอระบายออกแล้วกันเหลือแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทเอาผมลดให้หมื่นนึงแล้วกันเหลือแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทพอแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับรับประกันให้คุณหนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลเครื่องเกียร์รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลรถสวยกิ๊กนะฮะมีหลังคาสรุปคุ้มมากป้ายแดงล้านห้าแล้วสมัยก่อนนะครับเพื่อนๆครับคันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆฮะ คันนี้ติดจองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจัดไฟแนนซ์ เอฟ ซี จาก เอ่อขอนแก่นมามาซื้อรถวันนี้เองมาจองวันนี้เองนะฮะครับกับกับคุณคุณแม่ น้องคุณแม่น้องแนนด้วยกับนะฮะคุณแม่น้องแนนด้วยน้องน้องน้อง แฟนเขาก็มาด้วยนะฮะจำชื่อไม่ได้ละนะครับนะฮะขอบคุณมากมาลองรถปุ๊บชอบเลยมัดจำเลยนะฮะเดี๋ยวเราจัดไฟแนนซ์อีก สองสาม วันก็สามารถออกรถได้แล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวพอเสร็จแล้วเราจะไปส่งให้ที่ขอนแก่นเลยนะครับนะฮะขายไปสี่แสนกว่าบาทนะฮะสี่แสนสี่หมื่นแปดพันบาทรถสวยมากนะครับอันนี้ ห้าหมื่น กิโลเองนะฮะหกหมื่นกิโลนะครับต้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่แชร์ที่ไลค์ที่ดูแลเราคันนี้ก็ขายไปแล้วนะครับรถเบนซ์นะฮะเดี๋ยวรออุปกรณ์นะเป็นตัวล็อกเก๊ะนิดนึงนะฮะลูกค้าเก็บงานให้ลูกค้าเกือบเกือบจบหมดแล้วฮะเดี๋ยวรอสปาอีกนิดหน่อยเองแล้วก็ส่งมอบลูกค้าประมาณสักเออ สัก วันที่ยี่สิบนะลูกค้าซื้อเงินสดจองไว้แสนหนึ่งต้องกราบขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะฮะนะเป็น เอฟ ซี ผมนะฮะเพื่อนๆครับนะฮะ
มีกระบะสี่ประตูไหมครับ
ขอบคุณมากๆครับ กระบะสี่ประตูมีเยอะเลยมี Ford Ranger นะครับหลายคันมากๆเลยนะฮะ Ford Ranger มี Revo สี่ประตูแล้วก็มี เอ่อไททันมิซูไททันตัวเก่าๆก็มีแล้วก็มี
มาสด้า บี ที ห้าสิบ
บีมาสด้า บี ที ห้าสิบมีเยอะแยะเลยครับเพื่อนฮะไม่เป็นไร นะไม่ไม่เป็นไรนะฮะ คันนี้ก็ติดจองแล้วฮะลูกค้า เอฟ ซี นะสวยมาก ติดจองแล้วฮะต้องกราบขอบคุณด้วยนะครับ เอฟ ซี ติดจองแล้ว นะครับ เอานำเสนอคันนี้หน่อย สวยมากเพื่อนๆฮะ เอ็ม จี เอช เอส นะครับแถมให้หน่อย เอ็ม จี เอช เอส เป็นรถที่ดูดีดูหล่อดูเท่แล้วก็ดูใหญ่โตมโหฬารเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่เทียบเท่ากับรถเอ่อ Honda ซี อาร์ วี เลยนะครับเพื่อนๆครับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซินนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถขนาดใหญ่แต่รถคันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเอง เจ็ดหมื่น กิโลรถสวยมากเลยเพื่อนๆฮะนะครับเลขไมล์ เจ็ดหมื่น กิโลนะฮะสภาพกิ๊บเลยนะฮะ นะครับ
มีซูซูกิสวิฟไหมครับ
ซูซูกิสวิฟไม่มีเลยครับกำลังหาเข้ามาอยู่นะฮะเดี๋ยวรออยู่กำลังหาเข้ามาอยู่นะครับตอนนี้ไม่มีเลยนะครับต้องขอโทษด้วยครับ เอ็ม จี เอช เอส สวยๆสีแดงนะฮะปียี่สิบเอ็ดนะฮะ เลขไมล์น้อยมาก เจ็ดหมื่น กิโล มือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ็ดหมื่น กิโล นะครับ สวยชั้นฟ้าเลยนะฮะ เคยตั้งไว้ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับรับประกันให้สองปี หกหมื่น กิโล สองปี หกหมื่น กิโลเลยนะครับเพื่อนๆครับรับประกันได้ใช่ไหมเข้าเข้าเข้าข่ายไว้ เอ็ม จี ได้ใช่ไหม ฮะ อะไรนะ
เข้าเข้าอีกตัวหนึ่งได้ มันมีสองตัว
อ๋อได้ตรงนั้นไม่ได้เหรอตัวประกันชีวิต
ไม่ได้
อ๋อไปถึงไม่ได้เรารับประกันให้หนึ่งปี สามหมื่น กิโลแล้วกันหนึ่งปี สามหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะนะฮะ เอ็ม จี หนึ่งปี สามหมื่น กิโลนะครับเพื่อนๆครับนะสวยๆเลยนะฮะ ปีใหม่ไม่น้อยสภาพดีกิ๊บๆเลยนะฮะ ฮะ บอกให้เพื่อนๆมาดูได้เลยนะครับบอกให้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะนะครับ Mazda สองอีก คันหนึ่งนะที่อยากนำเสนอมากๆนะฮะ ECO CAR ที่ดีที่น่าใช้ที่ประหยัดนะครับนะครับแล้วก็ เอ่อคันนี้เลขไปแสนเท่าไหร่นะ ปุ๊ก แสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนสองนะฮะคันนี้เลขไปแสนหนึ่งแสนสองสองกิโลสี่ประตูนะครับตัวกลางๆนะฮะเป็นไฮเป็นรุ่นรุ่นไฮนะครับเพื่อนๆครับ ปีคันนี้ปีสิบเจ็ดจุดสิบแปดปีสิบเจ็ดจุดสิบแปดราคา ตั้งไว้สองเก้าเก้าวันนี้ปรับเหลือ สองแสน หกหมื่นห้าพัน บาทพอ สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเพื่อนๆฮะรถสวยมากนะฮะสองหกห้าผ่อนเดือนนี้ก็ประมาณสัก สี่ห้าพัน บาทนะ สี่พัน กว่าบาทเองนะครับเพื่อนๆครับไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับนะฮะสวยมากอาถ่ายให้เขาดูหน่อยครับ ปีสิบแปดนะฮะผ่อนเดือนละ สี่ห้าพัน บาทเองนะครับเพื่อนๆครับ นะฟรีดาวเลยนะฮะจัดได้เต็มเลยนะครับ สวยมากรับประกันเครื่องเกียร์ให้สองปี หกหมื่น กิโลเลยสองปี หกหมื่น กิโลเลยนะครับเพื่อนๆครับกับเจ้า Mazda สองคันนี้นะฮะ Skyactiv เลยนะครับสวยมากนะครับเพื่อนๆครับน่าเป็นเจ้าของ คันนี้นะฮะ ขายสดอย่างเดียวนะฮะ Mazda สองปีสองพันสิบสามนะครับ นะสวยมากๆเลยรุ่นสปอร์ตด้วยนะฮะนะครับเลขไมล์แสนเจ็ดหมื่นกิโลถ้าใครอยากได้รถเล็กๆไปใช้นะฮะงบแสนกว่าบาทคันนี้เคยตั้งไว้แสนเก้าเก้าวันนี้ผมตัดใจขายราคาแสนห้าหมื่นห้าพันบาทพอ แสนห้าหมื่นห้าพันบาทเอาไปใช้เลยรับประกันให้หนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโล รับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลแสน ห้าพันบาทนะครับ ให้จ่ายก็ยังเอา เอามาร์ทไปใช้อยู่ป่ะ แสน แสน ห้าหมื่นห้าพันบาทพอเพื่อนๆเอาไปใช้กันแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเอาไปแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทพอเอา ให้แสนสี่เก้าเลยเพื่อนๆอยากได้เอาไปเลยนะฮะรถสวยกิ๊บมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะฮะสภาพดีมากแสนสี่เก้านะครับนะครับรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลด้วยสวยมากนะครับเกียร์ออโต้นะครับเพื่อนๆครับ นะคันนี้ รถแสนกว่าบาทนะฮะที่เราเชิญมา Ford Focus ขับดีขับหนึบนะฮะเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะครับขายให้ถูกๆเพื่อนๆฮะนะครับขายให้ถูกๆสภาพดีมากนะฮะเพื่อนๆฮะเลขไมล์แสนกิโล แสนสามหมื่นกิโลป้ายแดงมือเดียวออกห้าง ป้ายแดงมือเดียวออกห้างแสนสามหมื่นกิโลนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีเกียร์ออโต้นะครับป้ายแดงก็ประมาณ แปดแสน วันนี้เคยตั้งไว้ สองแสนสามหมื่น วันนี้ขายเพียงแค่แสนเจ็ดเก้าพอเอาไปเลยรถมือเดียวเลยนะฮะแสนเจ็ดเก้ารถสวยมากนะครับเกียร์ออโต้นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ อ้าวรถแปลกๆหน่อยแล้วกัน นะฮะ Honda ไอ้ Hyundai Veloster นะครับ รถ rare item เท่ๆดีๆนะครับเพื่อนๆครับ เคยตั้งไว้สองเก้าเก้าวันนี้จัดโปรเหลือ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทพอสองสามเก้าเอาไปเลยฮะเพื่อนๆไม่เคยลดขนาดนี้นะเพื่อนสองสามเก้าเอาไปเลยเพื่อนๆฮะเลขไมล์แสนหกหมื่นกิโล เกียร์ออโต้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะครับ รถสวยมากเลยนะครับนะหล่อเท่ไม่เกรงใจใครไม่เหมือนใครนะครับเพื่อนๆครับกับเจ้า Hyundai Veloster นะครับเกียร์ออโต้สวยหล่อเท่ดูดีมีระดับนะครับเพื่อนๆครับนะนะครับ แถมให้อีกคันนึงแล้วกันนะฮะ นะครับ Honda City ปีสิบสี่นะฮะตัวท็อปเลยตัว เอส วี นะฮะนะฮะเลขไมล์แสนกิโลเลขไมล์แสนกิโลนะครับ ราคาสุดท้ายเลยนะฮะ สองแสน หกหมื่น เก้าพันบาทพอเอาไปเลย สองหกเก้าเอาไปเลยครับเพื่อนๆฮะสองหกเก้านะครับเพื่อนๆฮะ ปีสิบสี่นะรถสวยจัดเลยฮะสองหกเก้าเพื่อนๆฮะไฟท้ายใหม่แล้วนะฮะไฟท้ายใหม่แล้ว สองหกเก้านะครับเพื่อนๆฮะ Honda City ปีสิบสี่นะฮะ สองหกเก้า หล่อเท่เกียร์ออโต้ตัว หนึ่งจุดห้า เอส วี ตัวท็อปเลยป้ายแดง ประมาณ เจ็ดแสน กว่าวันนี้ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาตั้งจริงมันสอง แปดแปดวันนี้เหลือสองหกเก้าตอนแรกราคาตั้งเท่าไหร่นะชอน
คันนี้ใช่ไหม
อืม สองแปดห้าใช่ไหม ผมจัดให้เหลือสองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทพอรับประกัน
สองแปด
รับประกันให้หนึ่งปีหนึ่งหมื่นกิโลให้นะเพื่อนๆครับนะฮะ คันนี้เตรียมปล่อยแล้วครับเพื่อนๆ เตรียมปล่อยแล้วนะครับนะฮะ เอ่อเจ้าของคนที่ซื้อก็เป็นเจ้าของโรงงานผลิต เครื่องสำอางผลิตครีมนะรักษาสิวนะครับนะครับเป็นโรงงาน นะครับผลิตครีมนะครับรักษาสิวให้กับโรงพยาบาลนะครับ นะฮะพี่เขาน่ารักมากๆเลยซื้อเงินสดเลยนะครับ นิสสัน นิสสัน X-Trail เบนซิน สองจุดห้า นะครับ กำลังสปาให้อยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมารับภายในเดือนนี้ครับจะในเดือนนี้นะครับนะครับซื้อเงินสดเลยนะครับหล่อๆเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ นะครับหล่อๆเลยนะครับเพื่อนๆครับหล่อๆ นี่ครับเพื่อนๆ Toyota Corolla นะครับ Altis ซี เอ็น จี จากโรงงานเลย ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยเพื่อนๆฮะเรามีสองคันนะ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับนะฮะ นะครับเลขไมล์แสนหกหมื่นกิโลแสนหกหมื่นกิโล สวยมากเป็นเครื่องดูโอนะฮะนะครับ สีน้ำตาลสวยสุดๆไปเลยนะครับ ราคา เคยตั้งไว้สองปลายปลายวันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ สองแสน ห้าหมื่นแปดพัน บาทพอ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะฮะเฉพาะคลิปนี้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะฮะสองห้าแปดนะครับรับประกันให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลเป็นสองระบบนะฮะ แก๊สก็ได้ น้ำมันก็ดีนะฮะ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะครับเพื่อนๆครับจากโตโยต้าแท้นะครับ นะมันยังมีคนชื่นชอบรถสเปคนี้อยู่นะครับเพราะว่าของเขาอึดถึกทนนะครับ ซี เอ็น จี จากโรงงานนะฮะสองแปดแปดผมไม่ขายขาย สองแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทพอเอาไปเลยนะเพื่อนๆฮะ โคตรคุ้มเลยนะครับและอ้าวนี่ โอ้โหเพื่อนๆ โตโยต้านะฮะปีสิบเจ็ดเลยคันนี้นะปีสิบเจ็ดนะครับ น้ำมันล้วนๆนะน้ำมันล้วนๆนะ หนึ่งจุดหก จี ปีสิบเจ็ดนะครับไม่ได้เชนแล้วสีบรอนซ์เงินไม่เคยติดแก๊ส หนึ่งจุดหก จี ปีสิบเจ็ดไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่ได้เชนแล้วนะฮะนะครับ นะครับเคยตั้งไว้สามแปดแปดวันนี้ผมปรับราคาลงเหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทพอ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับเลขไมล์แสนห้าหมื่นกิโลแสนห้าหมื่นกิโลนะครับนะฮะอันนี้ หนึ่งจุดหก จี เป็นสีล้วนๆอ้าวคันนี้ นะคันนี้ แก๊ส ซี เอ็น จี จากโรงงานปีสิบแปดเลยนะฮะปีสิบแปด ซี เอ็น จี จากโรงงานเลยเพื่อนๆครับ ซี เอ็น จี จากโรงงานปีสิบแปด หนึ่งจุดหก อี ซี เอ็น จี นะครับจากโรงงานปีสิบแปดนะครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆฮะนะครับ หล่อๆเลยนะครับ สามแสน ห้าหมื่นแปดพัน บาท สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทพอนะครับ ซี เอ็น จี โรงงานนะครับเพื่อนๆครับ ไมล์แปดหมื่นกิโลเองคันนี้นะไมล์แปดหมื่นกิโลเป็นรุ่น Minor Change ปีสิบแปดนะครับนะครับสนใจมาขับมาลองขับได้เลยนะครับสองระบบนะฮะ นะครับมาที่ Toyota Camry Extremo นะฮะสวยๆเลยเพื่อนๆฮะ Extremo คันนี้ติดแก๊สนะฮะอันนี้ติดแก๊สนะครับเป็นรุ่น Extremo รุ่นพิเศษนะปีสิบเอ็ดเลยนะฮะสีขาวมุกขับโคตรดีเลยคันนี้ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีรับประกันให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลนะครับเอ้าหมุนหนึ่งรอบปีสิบเอ็ดเคยตั้งไว้สองแปดเก้า สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ปรับราคาให้เหลือเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทพอ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ วันนี้เรามาขายรถเล็กๆรถไม่แพงกันนะ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทรถที่เอื้อมถึงง่ายๆนะ Toyota Camry Extremo ปี สองพันสิบเอ็ด สีขาวมุกเกียร์ออโต้ใช้งานได้สองระบบนะครับแก๊สก็ดีนะครับแล้วก็น้ำมันก็ได้นะครับรถสวยจัดนะฮะมือเดียวนะครับสองแปดแปดไม่ขายขาย สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ Toyota Innova นะครับสุดหล่อสุดสวยเลยนะฮะอันนี้นะฮะ นะฮะสุดหล่อสุดสวยเลยนะครับอันนี้นะฮะตัวท็อปเลยปีสิบสามนะฮะ Innova สองจุดศูนย์ วี ไม่เคยติดแก๊สมือเดียวป้ายแดงห้าเป็นรถคุณหมอนะครับเป็นรถคุณหมอนะครับเลขไมล์เท่าไหร่จำได้ไหม
สอง แสนกว่า
เลขไมล์สองแสนโลจำได้เลขไมล์สองแสนโลนะฮะ รถสวยจัดมือเดียวป้ายแดงห้านะครับนะฮะ นะราคาตั้งไว้ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับป้ายแดงคันนี้ล้านสองล้านสามเลยนะฮะเป็นตัวท็อปตัว วี นะฮะไม่เคยติดแก๊สรถสวยมากนะฮะสองเก้า ห้า สองเก้าห้านะครับเพื่อนๆครับนะฮะ รถขับดีเข้าศูนย์ตลอดมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับนะครับนะฮะคันนี้คันสุดท้ายแล้วกันนะฮะ Toyota Hilux นะครับตัวท็อปที่สุดเลยสี่ประตู Revo นะครับ Revo Hilux Revo นะครับนะครับ นะครับตัวท็อปที่สุดเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ ออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับนะฮะปีสิบแปดนะครับเลขไมล์แสนหกเลขไมล์แสนหกสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวท็อปสี่คูณสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ wheel drive นะครับ เลขไมล์แสน แปดเอ้ยเลขไมล์แสนห้าแสนหกนะฮะวันนี้ขายเพียงแค่นะครับ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทรถปีสิบแปดอ่ะหมุนเลยฮะ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเพื่อนๆครับ รถสวยๆ ไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะฮะเจ็ดสองแปดนะครับ รถไมล์แสนห้าหมื่นหกหมื่นกิโลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะ โอเคนะฮะ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจนะครับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆฮะท่านไหนสนใจจะซื้อรถยนต์มือสองเรา อยู่ถนนเอ่อบรมราชชนนีนะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับนะครับแล้วก็เราเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับสามร้ ร้อยหกสิบห้า วันเลยนะครับเรารอท่านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนะครับถ้าท่านต้องการรถสวยๆไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะแล้วรถมีใบรับประกันนะครับก็มาเยี่ยมชมโชว์รูมเราได้นะครับนะเราเปิดบริการทุกวันจริงๆนะเพื่อนๆครับเพื่อนๆฮะนะฮะนะครับ แถมให้อีกคันหนึ่งก่อนจากกันนะฮะ นะครับ Haval เอช ซิก Haval เอช ซิก ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ นะฮะตัวท็อปเลยนะครับตัว Ultra นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์แสนสามหมื่นกิโลแสนสามหมื่นกิโลรถสวยมากนะฮะป้ายแดงล้านสามกว่านะฮะวันนี้คันนี้เป็นไฮบริด ไอ้คันนี้เป็นไฮบริดนะฮะคันนี้เป็นไฮบริดนะครับไฮบริดนะครับ นะเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับสวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับน่าใช้มากเป็นรถมือเดียวป้ายแดงห้างเลขไมล์แสนสามหมื่นกิโลออโต้ไฮบริดนะครับ เคยตั้งไว้ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เหลือจัดแคมเปญเหลือ สี่แสนแปดหมื่นแปดพัน บาทรับประกันให้หนึ่งปี หนึ่งหมื่น กิโลสี่แปดแปดเอาไปเลยนะเพื่อนๆครับนะโอเควันนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ